ดูสิครับดูน้องถุงเงินนะครับ น้องถุงเงินคนสวย มันจะเข้ากระเป๋าแม่มันนะครับดูครับมันจะเข้าได้ไหม แม่มันรูดซิปไว้ รูดซิปในกระเป๋า แต่มันจะเข้า ดูซิว่าจะเข้าได้หรือเปล่า จะมีความสามารถไหม ดูครับดูครับ ดูว่าจะเข้ายังไง จะเข้ายังไง มุดหัวไปแล้วครับ มุดหัวลงไปแล้ว แต่มันคนละรูครับมันกระเป๋านอก ดูสิครับดูสิครับ จะมีความสามารถไหมจะเข้าไปได้ไหม แงะออกแล้วครับ มองพ่อมองพ่อกลัวพ่อว่า กลัวพ่อว่ามองพ่อ รูนั้นไม่ใช่มันกระเป๋าน้อย จะเข้ากระเป๋าใหญ่ปากใหญ่ เอาดูดูดูจะเข้ายังไง หัวมุดไปแล้วหัวมุดไปแล้วแต่มันคนละรู เข้าได้ไหมเนี่ยเข้าได้ไหมเนี่ย มันผิดรูแล้วลูก มันผิดรูแล้ว มันพยายามอยู่ครับ มันพยายามอยู่ครับ มันจะเลื่อนซิป แม่เปิดดังไป ดูเรื่องผ้าแล้วครับดูเรื่องผ้าแล้วนะครับ เข้าได้ไหมครับเนี่ย เหมือนจะเข้าได้แล้วเหมือนซิปจะเลื่อนแล้ว เหมือนซิปจะเลื่อนแล้ว เหมือนซิปจะเลื่อนแล้วครับทุกคน เหมือนมุดได้แล้วครับมุดได้แล้วเข้าไปได้แล้วครับเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้โหไอ้น้องถุงเงิน เก่งจังเลยเนี่ยโอ้โห เปิดซิปเข้าไปจนได้ แหมแน่นอนมากเลย ลูกหมาเอ้ย เด็กดื้อเนี่ยเด็กดื้อน้อยเนี่ย หืม ทำไมมันไม่นอน ลูกหมาเนี่ย หืม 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 ทำไมมันไม่นอน หืมมาขนตาเนี่ยมาหยอกตาอยู่เนี่ยหืม หืม เด็กดื้อเอ้ยเด็กดื้อเอ้ย ดูสิครับเด็กดื้อ น้องเพชรเนี่ยไม่นอนเลยเนี่ยตีสามตีสี่เนี่ยมากวนตามาหยอกตาอยู่เนี่ย เจ็บเจ็บไปลูกหมา ตาเจ็บ ไปลงไปไป ไปน้องเพชร มาเกาะมาแทะแขนอยู่เนี่ย ฮะหนังคนนะเนี่ย เอ้ยลงไป เจ็บตาเจ็บ ไอ้เพชร โอ้จริงๆเลย